สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เปิดช่องให้หน่อยวะ เปิดช่องให้หน่อย
สวัสดีครับอยู่กับผมครับ
ฮะไหน
สวัสดีครับอยู่กับผมครับพี่นนท์รถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ
<laughs> จุดได้ไหม สวัสดีครับ
เปิดแก๊สอะไรอะไร เป็นไรแก๊สกำปาก
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่อง รถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนู
ทำเมนูอะไรครับวันนี้ครับ
ไข่ไหมครับไข่ไหม
ไข่ไหมโอ้
เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูไข่ไหมกันครับ จะไม่จ่าเรา
โอ้ เออ โดนรถบ่ ปล่อยก่อนเร็วเดี๋ยวโดนรถนี่
จองทำลายอะไรดี
ดูครับ ใส่น้ำมันแล้วครับเสี่ยบอย อันนี้ก็เป็นไข่นะครับ โอ้ ใส่ได้นี่พี่
ใส่หมูสับ
เอาหมูสุกแล้วบ่
ใช่แล้ว
ไข่เจียวหมูสุก ไข่เจียวหมูสุก อากาศเย็นจัดอะวันเนี้ย <laughs>
จนหนาวอ่ะ
เนาะ นอนอยู่ในรถยังโอ้เมื่อเช้า
ไม่ได้เปิดพัดลมเลยเมื่อคืนก็ไม่ได้เปิดเลย
ไม่อยากลุกเลยอะ
เมื่อคืนก็ไม่ได้เปิดพัดลมเลย
โอ้นี่ครับเสี่ยบอยพ่อครัว
พระเจ้าหินโจร
ลืมทอดให้สาวแคทกินนะเสี่ยบอย โอ้
เดี๋ยวมันก็มา
ยัง เดี๋ยวเพิ่งให้มันร้อนเลยอ่ะพี่ ให้ควันมันขึ้นเยอะกว่านี้ก่อน
ไข่เจียวไฟแดง
นั่นแหละไข่เจียวไฟแดง ใส่น้ำด้วยพี่มันจะได้ไฟแดง
โอ้ เดี๋ยว
ลอง
คนหายเหมือนอยู่ตอนอยู่ลพบุรีอีก
<laughs>
ขึ้นมาวูแล้ว เลิก เลยเลิกทำเลย
เลย
ยัง
อู้มกระทำใหม่เหรอ โอ้ พอเมียได้อยู่ครับ แฟนสาวแคททอดไข่เจียวให้กินครับ
โอ้ ยับนะ
<laughs> หมูมาอยู่แต่ตรงนี้นะ เฮ้ยเราต้องจองตรงนั้นไว้จะได้หมูมันจะได้ไงจะได้หมู วันนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านครับก็บรรดายูทูบเบอร์ก็ไม่มีใครมาเลย ชายบ้านนาก็ไม่มา เสี่ยเอ็กก็ไม่มาจานชูก็ไปนู่น
แล้ว
ฮะ
ไม่แล้ว
พี่เต็มก็ยังไม่มาครับไปกลับบ้านครับเมื่อเช้ามาแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน ดีเลยแบบนี้ <laughs> อยู่แค่ช่องเดียว
หยุดเลยเหรอ
ติดตามชีวิต
อุ้ยไม่แล้วนี่
โทรหนึ่งไม่ โอ้
ไม่
โหไข่เจียวเละ
ไม่แล้ว
พี่ก็เบาไฟว่ะ ให้มันนี่ก่อนมันถึงพลิกได้เอาไข่เจียวบินนะ
ไข่เจียวไหม้แล้ว พี่บอยทำไหม้หมดแล้ว ถึกใจหลาย
โอ้เดี๋ยว พริกแตกเลยหักหมด ให้มันแบบเกรียมๆอ่ะพี่แบบ กัดไปแบบเป็นมะเร็งอ่ะ
ก็จะ ต้องมากินเกรียมเหรอ
แบบ คอ คาสายกับสาวแคทเหรอ
ไม่ใช่ ที่จอดรถปั๊มที่ไหนครับ
พี่เหลาเสื้อเปื้อนมาแล้ว นอนในล็อกกี้เหรอพี่ เปิดประตูนอนเลยนะ โอ้
แต่เมื่อกี้มันลงมันเย็น
เนาะ นี่แหละอู้
เดี๋ยวไว้
นี่แหละนี่แหละโอ้
ใส่ได้ใส่ได้ กินด้วยไหม เท่าแก่น้อย
ฝนตกทั้งวันเลยครับบรรยากาศแบบนี้นี่ลำบากครับดีนะที่อยู่บ้านไม่อยู่หน้างานเนาะ
โอ้อยู่นางงาน้นี่
โอ ถ้าอยู่หน้างานนี่
อะไรนะจะทอดทำข้าวกินแต่ละอย่างก็
โอ
ฝน้ก็รั่ว
โอ้แล้วถ้าอากาศเย็นอย่างนี้ด้วยไม่ต้องลงจากรถเลย
ได้ได้ปะ เอาเลยเนาะ
ฮะโอ้ไข่เจียวกำมัง
เอาเลยเนื้อมันสุกแล้ว
เอาเลยพี่ ไข่เจียวกำมังครับ
ให้น้ำมันมานี่นะ
ปิดไฟเลย
เดี๋ยวปลาทู
ฮะ
เดี๋ยวปลาทูอีก
ปลาทูโอ้ของชอบเลยครับปลาทูเอาหัวกรอบๆพี่ โอ้ นี่ครับ ไหนดูหน้าตาเมนูหน่อย ไข่เจียวกะมังครับ โอ้ เบาไฟหน่อย เร็ว กระทะไหม้แล้วพี่ เอาน้ำมันใส่อีกไหม
ไม่พอแล้ว
มันติดกระทะ
ติดแล้ว
โอ้ นี่ของชอบเลยครับ
ปลาทู
โอ้ย อุ้ย ควันเต็มเลย อ๋อ อะไรอ่ะ
ปลาทูเลยอ่ะ
ปลาทูทอด
ปลาทอด
กินบอ
อันนี้ผมได้ก่อน ได้เดี๋ยวนะอันนึง
หัวกรอบๆ
เอาว่าไหนดี
อร่อย ทำงานวันไหนครับเถ้าแก่ครับ ทำงานตอนไหนครับเถ้าแก่
แมคโครบอกนี่นะ นี่ไงโรงงานแล้วนี่
เถ้าแก่เมื่อไหร่จะลงงานครับ เริ่มงานวันไหนครับ เริ่มงานวันนี้ไง
โอ้ นี่แหละ อร่อย หัวกรอบ เออ ดูครับ เชฟครับ หน้าตาเชฟ
เชฟครับ หน้าตาเชฟครับ อู้ มาแล้ว โอ้ พูดจะไม่ทันขาดคำเลย
มากินข้าวเที่ยง
ถือไปแล้วเหรอ
โอ้ ไหนข้าว ข้าวฮ้อนๆ โอ้
เก่ง ล้างมือกินข้าวก่อนครับ
ช่างเก่งเก็บอุปกรณ์อยู่ วัยรุ่นทำอุปกรณ์ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ นี่ ไข่เมนูเที่ยงวันนี้ ไข่เจียวปลาทูทอด นี่
ปลาทูทอดไข่เจียว
ปลาทูทอดไข่เจียว ปลาทูทอดน้ำมันไข่เจียวครับ มันจะมีรสชาติของไข่เจียวผสมกับปลาทูนะครับ <laughs> ว่าไป
ได้เยอะ
ได้เยอะ ช่างเก่งก็เปลี่ยนชุดแล้วครับ
ถ่ายรูปตาต้าหน่อย ถ่ายรูปตาต้าหน่อย
บรรยากาศก็ โอ้โห สุดจัดครับ ดู ฝนตกทั้งวัน โอ้ ไม่ชอบเลยแบบนี้ ช่างเก่งซักผ้าครับวันนี้